สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เดียจะมาคุยมาตอบคำถามยอดฮิตนะคะ ลูกค้าหลายคนเลยค่ะเข้ามาหาพี่เดียจะมาตัดแว่น พี่เดียคะหนูก็ตัดแว่นดีๆแล้วใช้เลนส์ดีๆแล้ว ทำไมสายตามันยังเพิ่มทำไมสายตามันไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดู 5 สาเหตุหลักๆกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สาเหตุที่1นะคะ ลูกค้าตัดแว่นสายตาไปแล้วค่ะ เรียบร้อยเลย ไปทำงานค่ะทำงานคอมทั้งวัน 6-8 ชั่วโมง แล้วก็ เล่นโทรศัพท์ดูงานในไลน์ทั้งวัน แต่ไม่ใส่แว่นค่ะทำงานด้วยตาเปล่า เห็นไหมคะ สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้สายตาเพิ่มนะคะ เป็นไปได้การทำงานคอมหรือเล่นโทรศัพท์หรือทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์ดูไลน์ต้องใส่แว่นทุกครั้งนะคะ เพื่อลดกลไกการเพ่งค่ะ สาเหตุที่2นะคะ เวลากลางคืนค่ะ ปิดไฟค่ะ ดูโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์ บางเคสไม่ใส่แว่นด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ เป็นไปได้ต้องเปิดไฟดูโทรศัพท์ หรือดูโทรทัศน์ต้องเปิดไฟหรือใส่แว่นตลอดเวลานะคะ จะ save เรื่องค่าสายตาที่คงที่และนิ่งได้หลักๆเลยค่ะ สาเหตุที่3ค่ะ ลูกค้านะคะ ใส่แว่นทั้งวันเลยทำคอมหรือดูงานในโทรศัพท์หรือดูในไลน์ตั้งแต่เช้าเย็นๆลูกค้าไม่ได้ถอดแว่นนะคะใส่ทั้งวัน แต่เวลาที่ลูกค้ากลับมาค่ะ กลับมาบ้านนะคะ เล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆหลายๆชั่วโมงเลย แต่ไม่ยอมใส่แว่นเลย อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องใส่แว่นตลอดเวลานะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราเกิดการเพ่งเป็นเวลานานๆหลายๆชั่วโมง มันจะช่วยเรา save เรื่องค่าสายตาแล้วสายตาให้เรานิ่งได้ตลอดไปนะคะ สาเหตุที่4ค่ะ การนอนดึกนะคะ ถ้าการนอนดึกมากๆเนี่ยจะทำให้เราตื่นเช้ามาเนี่ยการมองภาพขุ่นมัวค่ะ ไม่ค่อยสดใส ถ้าโดนแดดจัดๆก็จะทำให้เราแสบตามากๆเลยนะคะ เป็นไปได้ยังไง นอนให้ไวขึ้นก็ดีนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเองค่ะ สาเหตุที่5นะคะ ก็คือเลนส์เป็นรอยค่ะ เลนส์เป็นรอยมากเลย แล้วก็ลูกค้าไม่ยอมเอาแว่นมาให้พี่เดียล้างเลย แล้วก็การทำงานระหว่างวันก็ทำคอมเล่นโทรศัพท์ก็รู้กันอยู่นะคะ ช่วงนี้ลูกค้าก็เกิดการเพ่งเป็นเวลาทั้งวันหลายๆชั่วโมงค่ะ มันก็เลยทำให้ค่าสายตาเนี่ยมีโอกาสเพิ่มได้เกือบ 100% เป็นไปได้ 6-8 เดือนมาวัดสายตาได้ฟรีนะคะ พี่เดียบริการให้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ หรือเอาแว่นมาให้พี่เดียล้างบ่อยๆก็ได้ค่ะ มันจะได้ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะคะสายตาโอกาสเพิ่มก็น้อยลงนะคะ พี่เดียเป็นห่วงนะคะ เห็นไหมคะ5หัวข้อที่พี่เดียพูดมา พี่เดียใส่ใจมากเลยนะคะ ถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรมาถามพี่เดียกับพี่แขกได้นะคะ ที่ร้านแว่นตาอินเตอร์สาขาข้างตลาดพันล้านค่ะ